สวัสดีครับ ช่างนิคมนะครับหน้าไม้ยิงปลาน่าน Facebook หน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ 0895574545 วันนี้ส่งงานครับผมสั้นๆนะครับ ท้ายไม้สักนะไม้สักทั้งลำครับผมชุดนี้เป็น กำคอเล็งรางท้ายไม้สักทั้งลำนะครับ เป็นยกแก้ม แก้มด้าน ซ้าย พื้นจับถนัดขวานะครับ พิเศษ ลูกค้าแกะลาย checker ทั้งปลายกระโจมและก็ที่กำคอนะครับ ปีกเป็นปีก ค้างคาว55นะครับ ใส่ยางได้5เส้นนะครับอลูมิเนียม6061ใส่ติดประกบปีกเรียบร้อยนะครับแบบนี้ รางยาวดูที่ ระยะชักอยู่ที่70นะครับชัก70ยิงปลาย45นะครับไกสแตนเลสเซฟบน นะครับ ขอบไกเป็นอลูมิเนียมนะครับ ลักษณะนี้ แล้วก็ ติดหูกระวินพร้อมสายสะพายนะครับ หูกระวินพร้อมสายสะพาย ฝั่งซ้ายลวดลาย ของไม้สักก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนฝั่งขวาครับมาดูกันครับ ฝั่งขวาก็ สีจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ ไม้สักครับไม้สักน้ำหนักเบาครับ ตัวนี้รวมทั้งชุดน้ำหนักอยู่ที่2.4 กิโล 2.4 ไม้สักตรงปลายก็ติดกับพีนิดนึงครับ ขาวๆนะครับ รางทองเหลืองครับ งานสั่งทำครับผมท้ายไม้สัก ติด หูกระวินพร้อมใส่สะพายก็มีบวกเพิ่มนะครับแกะลาย checker ก็ มีเพิ่มเช่นกันครับ นี่ครับ ยึดน็อตก็จะอยู่ที่ ยึดน็อต4ตัวนะครับ1 2 3 4ครับแข็งแรงแน่นหนาครับ น้ำหนักเบาครับ ยกยิงถนัด สวยงามถูกใจก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับผม ตัวนี้ราคาเริ่มที่ 3,000 บาทครับ ทองเหลืองก็เพิ่มมาอีก นิดหน่อยรางธรรมดา 3,000 นะครับ ช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านครับไลน์ก็ใช้เบอร์นี้เช่นเดียวกันครับ โทรก็มาสอบถามกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ